YunusMorgan จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อโลกใบนี้จะไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของเราอีกต่อไป มนุษยชาติจึงจำเป็นที่จะต้องหาวิธีการในการกลายพันธุ์และข้ามสปีชีส์หรือเร่งการวิวัฒนาการในร่างกายของเรา เพื่อที่เราทุกคนนั้นจะสามารถไปอยู่อาศัยที่ดาวดวงอื่นได้ สวัสดีครับผม YunusMorgan และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Story of Yunus วันนี้นะครับผมมีหนังดีๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังสำหรับทุกคนที่ชอบดูหนังแต่ไม่มีเวลาได้ดู หนังในวันนี้มีชื่อว่า The Titan ปี 2018 ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมกันได้เลย หนังจะเปิดเรื่องมาในปี 2048 เราจะได้เห็นขบวนรถหลายคัน ที่ขับเข้าไปในศูนย์ราชการที่เหมือนกับสถานที่ทำงานของกองทัพอะไรสักอย่าง ไม่นานพวกเขาก็ได้มาจอดรถหน้าบ้านหลังหนึ่ง ก่อนที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินลงมานำพาครอบครัวปริศนาเข้าสู่บ้านใหม่ของพวกเขา ต่อมานะครับเราจะได้รู้จักกับสมาชิกของครอบครัวนี้ คุณพ่อมีชื่อว่าริก คุณแม่มีชื่อว่าอาบิเกล และตัวของลูกชายมีชื่อว่าลูคัส ทั้ง3คนนั้นได้ตื่นตระการตา กับความงดงามและหรูหราของบ้านหลังนี้เพราะครอบครัวของพวกเขาเองไม่เคยพบเจอกับความหรูหรามาก่อนเลยในชีวิต ทั้ง3คนได้เดินไปหยุดอยู่หน้าสระว่ายน้ำด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขกับความสะดวกสบายที่พวกเขาจะได้รับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูคัสลูกชายได้ถามขึ้นมาว่าพ่อจะเดินทางไปดาวดวงไหนนะครับ ก่อนที่คุณพ่อริกจะชี้ขึ้นไปบนฟ้าและบอกลูกไปว่า ดวงนั้นไงล่ะลูก ลูกมองเห็นมันไหมก่อนที่หนังนั้นจะซูมภาพออกมาทำให้เราได้รู้ว่ามันได้มีบ้านแบบเดียวกับพวกเขา อีกหลายหลังเป็นจำนวนมาก อยู่บนพื้นที่เดียวกันหมดเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทุกคนที่กำลังเดินทางเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ล้วนแล้วแต่จะได้เข้าพักในบ้านหรูเพราะว่าคนในครอบครัวของพวกเขาเลือกที่จะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งเป็นการตอบแทน ในเช้าวันต่อมานะครับ เราจะได้รู้จักกับด็อกเตอร์มาร์ตินที่เขาได้แวะมาเยี่ยมเยียนครอบครัวของริกพระเอกของเรา พวกเขาทุกคนนั้นดีใจมากที่ได้เห็นหน้าของด็อกเตอร์มาร์ติน ริกได้ขอบคุณด็อกเตอร์มาร์ตินเป็นการส่วนตัว ว่าขอบคุณมากนะครับท่านที่ท่านเป็นเกียรติเลือกผมมารับใช้ชาติแบบนี้ ก่อนที่ด็อกเตอร์มาร์ตินจะตอบกลับไปว่าขอให้นายท่องจำไว้อย่างเดียวนะริกว่าสิ่งที่นายทำอยู่นั้นมันอันตรายมาก มันอาจจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของนาย แต่นายจงจดจำไว้ในหัวใจ ว่านายกำลังทำเพื่อมนุษยชาติ และครอบครัวของนายจะอยู่สุขสบายตลอดไป ก่อนที่ด็อกเตอร์มาร์ตินนั้นจะขอตัวกลับก่อน และปล่อยให้ครอบครัวของริกได้พักผ่อนตามอัธยาศัย ต่อมานะครับหนังจะตัดไปให้เราเห็นการปราศรัยครั้งหนึ่งของดรมาร์ตินที่เขาได้พูดไว้ว่าในปี 2048 นี้ โลกของเราใกล้จะมาถึงจุดจบแล้ว เนื่องจากจำนวนทรัพยากรทางธรรมชาติที่ถูกใช้ไปจนหมดสิ้น สงครามมากมายระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นมาเพื่อแย่งชิง ทรัพยากรสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ และผมขอบอกทุกคนในตรงนี้เลยว่า ในอีก 15 ปีข้างหน้า ประชากรกว่า 99% ของโลกใบนี้จะต้องอดอยากปากแห้งและปราศจากอาหารที่จะใช้ดำรงชีวิตและเด็กๆในยุคนี้จะเป็นพยานคนสำคัญที่จะได้เห็นการล่มสลายของโลกอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนแต่และในความหายนะทั้งหมดก็ยังมีความหวังอันเล็กน้อยหลงเหลืออยู่บ้างเมื่อท่านศาสตราจารย์ดรมาร์ตินได้พูดว่าเราได้ค้นพบดวงจันทร์ดวงหนึ่งที่เป็นบริวารของดาวเสาร์ดวงจันทร์ดวงนี้มีชื่อว่าไททันซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รวบรวมมาจึงได้บ่งชี้และทำให้เราได้เชื่อว่าบนดวงจันทร์ไททันแห่งนี้มันมีบรรยากาศที่คล้ายคลึงกับโลกของเรามากที่สุดและเราอาจจะหาวิธีที่จะนำพามนุษย์อพยพไปขยายเผ่าพันธุ์ต่อบนดวงจันทร์ที่ชื่อว่าไททันแต่ด้วยสภาพของมันตอนนี้มนุษย์อย่างเรานั้นไม่สามารถที่จะมีชีวิตรอดอยู่บนดวงจันทร์ไททันได้เลยเพราะว่ามันนั้นถูกปกคลุมด้วยมีเทนเหลวและก๊าซไนโตรเจนถึง 99% อีกทั้งอุณหภูมิของมันยังต่ำมากอีกด้วยในสมาคมวิทยาศาสตร์ของโลกเหล่านั้นพวกเขานั้นไม่เชื่อว่าไททันดวงจันทร์ดวงนี้จะเป็นทางออกของเราแต่ผมดรมาร์ตินมีความคิดที่เห็นต่างกับพวกเขาถ้าดวงจันทร์ไททันมีชั้นบรรยากาศที่มนุษย์ไม่สามารถอยู่อาศัยได้เราก็แค่ใช้เทคโนโลยีของเราดัดแปลงเปลี่ยนพันธุกรรมให้เรานั้นสามารถ adapt แล้วอยู่อาศัยในสถานที่แห่งนั้นได้โดยสิ่งที่ดรมาร์ตินต้องการจะสื่อนั้นก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนดวงจันทร์ไททันแต่ให้เราปรับเปลี่ยนพันธุกรรมของตัวเองเพื่อที่จะรองรับการขึ้นไปอยู่อาศัยบนดาวดวงนั้นต่างหากเขายังได้พูดต่ออีกว่าในตอนนี้ผมได้คัดสรรและจัดเตรียมทหารกว่า 14 ชีวิตนำมาเพื่อทำการทดลองดังกล่าวโดยผมเชื่อจริงๆว่าด้วยกระบวนการดัดแปลงพันธุกรรมที่ผมได้คิดค้นขึ้นมาจะสามารถเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นประชากรยุคแรกของดวงดาวไททันแห่งนั้นและเราทุกคนในที่นี้ก็จะสามารถรักษาเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เอาไว้ได้หนังจะทำให้เราได้เห็นว่าศาสตราจารย์ดรมาร์ตินได้ทำการคัดสรรผู้คนหัวกะทิมาจากจำนวนผู้สมัครทั้งหมด 5,000 คนและ 16 ประเทศทั่วโลกแต่ในตอนนั้นเองก็ได้มีผู้ที่ได้รับเลือกคนหนึ่งยกมือขึ้นมาประท้วงความคิดของดรมาร์ตินโดยเขาได้กล่าวออกมาว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อไปนี้มันจะเป็นการบังคับให้ยีนในร่างกายของเรามันเร่งที่จะวิวัฒนาการตัวเองซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ผิดหลักของกฎธรรมชาติและพระเอกของเราก็ค้านขึ้นมาว่าเราทุกคนในที่นี่ล้วนทั้งรู้และเข้าใจยอมรับถึง consequences หรือผลที่จะตามมาซึ่งทุกคนในห้องก็ดูเหมือนว่าจะมีความคิดที่เห็นด้วยไปในทางเดียวกันกับพระเอกของเรานะครับหลังจากการประชุม brief ข้อมูลของดรมาร์ตินอาสาสมัครทุกคนที่ได้รับการคัดเลือกก็ได้รับคีย์การ์ด VIP ที่สามารถใช้เดินทางไปไหนมาไหนในศูนย์งานวิจัยและสถานที่แห่งนี้ทั้งหมดต่อมานะครับพระเอกของเราก็ถูกนำตัวไปในห้องแลบซึ่งเขาได้พบเจอกับดรเฟรยาเธอได้ทำการฉีดยาเข้าไปในตัวพระเอกก่อนจะบอกกับเขาไปว่าในอาทิตย์ต่อๆไปคุณจะทยอยได้รับยาแบบนี้กว่า300 เข็มเลยนะเพราะฉะนั้นคุณควรทำตัวให้ชินได้แล้วซึ่งยาที่ดรเฟรยาฉีดเข้าไปนะครับมันก็เป็นยากระตุ้นร่างกายที่สั่งให้ระบบร่างของมนุษย์นั้นเรียนรู้ที่จะเผาผลาญก๊าซไนโตรเจนแทนการเผาผลาญก๊าซออกซิเจนเพราะพวกเขาเชื่อว่าในท้ายที่สุดร่างกายของเราทุกคนก็จะ adapt ไปตามหลักของการวิวัฒนาการและใช้ก๊าซไนโตรเจนบนไททันหายใจแทนก๊าซออกซิเจนที่มีอยู่บนโลกใบนี้ซึ่งพระเอกของเราก็นั่งฟังเฉยๆทำตัวเป็นนักเรียนที่ดีมากครับช่วงบ่ายในวันนั้นอาบิเกลภรรยาของพระเอกก็ได้เชิญชวนทั้ง 14 ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในแมนชั่นหรูบนพื้นที่เดียวกัน มาร่วมรับประทานอาหารสังสรรค์และทำความรู้จักกันเป็นเพื่อนบ้านที่ดี และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้พระเอกริกของเราเขาจะกลายเป็นเซเลบไปแล้ว เนื่องจากการตอบคำถามที่ถูกใจเหล่าเพื่อนๆอาสาสมัครทุกคน และอีกอย่างนะครับในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่พวกเขาได้รับอนุญาตให้ทำการดื่มแอลกอฮอล์เพราะตั้งแต่นี้ไปการดื่มเหล้าเบียร์ไวน์แอลกอฮอล์ทุกชนิดจะถูกต้องห้ามสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการทุกคน ตกดึกในคืนนั้น ดูเหมือนว่าอาบิเกลนั้นจะเมามาก ด้วยการที่พระเอกของเราเป็นสามีที่ดี เขาก็ได้พยายามประคองเธอ เพื่อที่จะขึ้นไปบนห้องนอนชั้นบน แต่แล้วในทันใดนั้นพระเอกริกก็เกิดอาการคลื่นไส้และก็อาเจียนออกมาต่อหน้าต่อตาอาบิเกล เธอตกใจมากจนส่างเลยครับ เมื่อเธอได้จับโดนตัวของพระเอกเธอก็ได้พบว่าตัวเขาตอนนี้นั้นร้อนเหมือนไฟ เหมือนมีอาการเป็นไข้ที่สูงมาก เธอจึงได้พาเขาขึ้นไปบนเตียง หายาให้เขาทานและส่งเขาเข้านอน ในเช้าวันต่อมาครับ ผู้สมัครทุกคนได้ถูกจับไปทำการทดลองในสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ เพื่อที่จะให้พวกเขากั้นหายใจอยู่ในนั้น เพื่อเป็นการฝึกให้ปอดได้รับก๊าซออกซิเจนน้อยที่สุด และแล้วก็เหลือผู้สมัครอยู่แค่2คนสุดท้ายนั่นก็คือพระเอกของเราริก และผู้หญิงที่มีชื่อว่าทอลลี่ พวกเขาทั้งสองคนนั้นกั้นหายใจมาได้ถึง 31 นาที ซึ่งมันก็เป็นที่น่าพอใจกับทุกคนที่ยืนดูการทดลองอยู่ข้างบนนั้น แต่แล้วไม่นานผู้หญิงที่ชื่อทอลลี่ก็ยอมแพ้เธอได้พุ่งขึ้นมาเหนือน้ำและเกือบจะหมดสติไป แต่พระเอกริกของเราก็ยังได้กั้นหายใจและยังคงอยู่ในสระว่ายน้ำต่อไป โดยที่เหมือนว่าเขานั้นจะไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำคุณหมอที่อยู่บนสระได้พูดขึ้นมาว่า ตอนนี้ชีพจร ความดันโลหิต และอุณหภูมิในร่างกายของเขานั้นต่ำมาก ทุกคนก็เริ่มเกิดอาการกลัวขึ้นมา แต่แล้วริกก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิด เขานั้นโชว์ skill การว่ายน้ำอย่างกับไมเคิลเฟลป์สเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกหลายสมัย ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนที่ยืนดูอยู่โห่ร้องตะโกนตบมือ แสดงออกมาถึงความดีใจอย่างสุดขีดเพราะเขานั้นกลั้นหายใจในน้ำได้ถึง 42 นาที ตกดึกในคืนนั้น คุณพ่อริกได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับดวงจันทร์ไททันให้กับลูกชายลูคัสฟังเช่นกับนิทานก่อนนอน ซึ่งทำให้เขานั้นสบายใจกับการที่พ่อจะต้องเดินทางไปอยู่อาศัยที่นั่น เมื่อลูกชายลูคัสหลับไปแล้วนะครับ คุณพ่อริกก็ไปต่อกับภรรยาอบิเกลพูดคุยกันและแลกเปลี่ยนฮอร์โมนกันในสระน้ำแต่ก็เป็นเวลานั่นเองที่ทางภรรยานั้นสังเกตเห็นเส้นเลือดขนาดใหญ่ที่มันโป่งขึ้นมาบนหลังของเขาริกจึงบอกภรรยาไปว่าเธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ มันเป็นแค่ผลข้างเคียงของยาต่างหากและเราก็จะต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เช้าวันต่อมานะครับเราจะได้รู้จักกับตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เธอนั้นมีชื่อว่าเรแอนเรแอนเป็นภรรยาของอาสาสมัครคนหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นจะชอบมานั่งชิลที่บ้านของริกกับอาบิเกลอยู่บ่อยครั้ง เธอได้เล่าให้กับอาบิเกลฟังว่า เธอนั้นไม่เห็นด้วยเลย กับการเข้ามาเป็นอาสาสมัครของโครงการแห่งนี้ แต่ก็นั่นแหละ สามีทหารของเธอ เขานั้นก็หัวรั้นและดื้อดึงทำตัวเป็นเด็กไปได้ และสุดท้ายพวกเขาเลยต้องจำยอมมา ต่อมานะครับหนังก็จะตัดไปให้เราเห็นว่า ในตอนนี้พระเอกริกของเรากำลังเข้าสู่กระบวนการผ่าตัดถ่ายโอนอะไรสักอย่าง แต่เมื่ออาบิเกลได้รับหนังสือข้อมูลทั้งหมดเธอก็รู้สึกสบายใจเพราะขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดนั้นมันดูเหมือนจะปลอดภัยมาก ซึ่งในตอนนี้นะครับทางด้านของอาบิเกลนั้นก็ยังไม่ทราบว่าริกจะต้องทำการดัดแปลงพันธุกรรม บังคับการวิวัฒนาการให้กลายพันธุ์เป็นสปีชีส์อื่น เมื่อริกกลับมาถึงบ้านหลังจากการผ่าตัดเขานั้นก็มีอาการนอนไม่หลับทั้งคืน โดยเขาได้บอกกับภรรยาไปว่า ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็น ร่างกายของเขานั้นร้อนเผามาก เขาจึงขอให้ภรรยาหาน้ำแข็งมาให้เขาจำนวนหนึ่งก่อนที่เขาจะเอามือจุ่มเข้าไปในนั้น เมื่อริกได้เอามือแช่ในถังน้ำแข็งสักพักนะครับเขาก็ได้บอกให้ภรรยาลองจุ่มดูสิ แต่เมื่อทางภรรยาอบิเกลลองจุ่มมือเข้าไปในถังน้ำแข็งเธอก็ต้องตกใจมากเพราะมันมีความเย็นที่กัดผิวมนุษย์เจ็บจนกว่าที่เธอนั้นจะทนไหวแต่ดูเหมือนว่าสามีริกของเธอจะรู้สึกเย็นสบายและไม่เป็นอะไรเลย ในเช้าวันต่อมาครับ ทางของผู้อาสาสมัครทุกคนได้ถูกนำไปทำการทดลอง ให้ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำเป็นจำนวนหลายชั่วโมง โดยมันไม่ใช่การว่ายน้ำธรรมดาเท่านั้น แต่จะมีการปล่อยก๊าซมีเทน เข้าไปในสระว่ายน้ำเพื่อให้ร่างกายนั้นปรับตัวให้จงได้ ต่อมาพวกเขาจะต้องไปวิ่งออกกำลังกาย โดยมีระยะทางไปกลับหลายสิบกิโลและพวกเขาจะต้องใส่หน้ากากที่มีเฉพาะก๊าซมีเทนและไนโตรเจน อาสาสมัครทุกคนนั้นจะต้องทำการฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าร่างกายของใครสักคนจะมีการ adapt เปลี่ยนแปลง ให้เหมาะสมกับชั้นบรรยากาศบนดาวไททันให้ได้ ถึงแม้จะมีคนต้องตายก็ตาม แต่แล้วในวันหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนกำลังอาบน้ำชำระล้างร่างกาย ริกก็ได้สังเกตเห็นว่าเส้นผมของเขานั้นกำลังร่วง เขาจึงขอให้อาสาสมัครอีกคนหนึ่งช่วยดูบนผมเขาให้หน่อย ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอนั้นหยิบผมออกมากระจุกหนึ่ง ซึ่งเธอได้บอกกับเขาไปว่า ดูเหมือนว่าเส้นผมของคุณกำลังจะร่วงออกมาหมดหัวแล้ว แต่ทันใดนั้นเอง อาสาสมัครผู้หญิงคนหนึ่งก็อ้วกออกมาเป็นเลือดจำนวนมาก เธอนั้นได้ลงไปดิ้นกระเสือกกระสนอยู่บนพื้น อาสาสมัครคนอื่นๆพยายามที่จะเข้าไปช่วยเธอ แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นไม่ตอบสนอง และชกต่อยผู้คนที่จะเข้าไปช่วย คุณหมอเฟรย่าก็เดินเข้ามา พยายามที่จะใช้เข็มยาสลบฉีดเข้าไปให้เธอนั้นหลับลง แต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะในตอนนี้เธอได้เสียชีวิตลงไปแล้วต่อหน้าต่อตาทุกคน จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ทุกคนก็เริ่มที่จะตระหนักถึงความรุนแรงและความเสี่ยงจากการทดลองนี้ แต่พวกเขาก็ได้แต่นิ่งเงียบพูดอะไรไม่ได้ ตกดึกในคืนนั้น อาสาสมัครทุกคนก็นัดรวมตัวกันที่บ้านของริก ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งคุยกันอยู่นั้นอาบิเกลก็ได้สังเกตเห็นว่า บนตัวของอาสาสมัครทุกคนมันมีเส้นเลือดที่โป่งขึ้นมา และทำให้พวกเขาทุกคนนั้นเกิดอาการคันยุบยิบไปตามตัวหนังจะซูมออกไปให้เราเห็นว่า ในขณะนี้เรแอนและสามีของเธอนั้นกำลังจู๋จีกันที่สระว่ายน้ำแต่แล้วอยู่ดีๆ สามีของเรแอนก็ลุกขึ้นชกเธอเข้าไปที่หน้าหนึ่งที ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับพยายามที่จะวิ่งเข้าไป จับตัวสามีของเรแอนเอาไว้เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้เขานั้นเสียสติไปแล้วจากการทดลอง ในเช้าวันต่อมาดรเฟรย่าได้แวะมาที่บ้านของริก เพื่อที่จะทำการตรวจเช็คตามปกติ ริกจึงได้ถามดรเฟรย่าไปว่าอาสาสมัครผู้หญิงที่เสียชีวิตนั้นสาเหตุการตายของเธอคืออะไรเหรอครับดรเฟรย่าก็ได้บอกเขาไปว่า เธอคนนั้นเกิดอาการไตวายเฉียบพลัน และมันนั้นแทบจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทดลองเลยเธออย่าเพิ่งเป็นกังวลไปก่อนนะ ถึงแม้ว่าริกจะทำเหมือนว่าเขานั้นเข้าใจ แต่เขานั้นรู้ดีว่ามันต้องเกิดจากการทดลองแน่นอน ตกดึกในคืนนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าพระเอกริกของเรากำลังอยู่ในอาการที่แย่แล้ว เขานั้นอ้วกออกมาเป็นเลือดติดต่อกันเป็นเวลาหลายชั่วโมง ด้วยการที่อบิเกลนั้นสงสัยว่าแท้ที่จริงแล้วการทดลองนี้ มันคือการทดลองอะไรกันแน่ เธอจึงได้เก็บตัวอย่างเลือดของเขาเพื่อที่จะนำไปตรวจสอบให้แน่ใจ แต่ในระหว่างที่อบิเกลกำลังเดินอยู่นั้น เธอก็ได้สังเกตไปเห็นแสงไฟกระพริบเล็กๆอยู่ที่กำแพงบ้านของเธอ และเมื่อเธอได้มองมันดีๆ เธอก็ได้พบว่าแสงไฟกระพริบเล็ก ๆ นั้น มันก็คือแสงจากกล้องวงจรปิดนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าทางโครงการนี้ได้จับตาดูพวกเขาอยู่ทุกย่างก้าว ต่อมานะครับหนังก็จะทำให้เราได้เห็นว่าอาการของริกพระเอกเรา นั่นดูเหมือนว่าจะแย่ลงไปทุกวัน ในตอนนี้ผิวหนังของเขาเริ่มที่จะลอก มันได้หลุดลอยออกมา และละลายไปกับน้ำในสระว่ายน้ำตัดมาทางฝั่งของอาบิเกล ตอนนี้เธอได้รับผลเลือดจากแลบกลับมาแล้ว เธอต้องตกใจมาก เมื่อเธอได้พบว่าในเลือดของริกสามีเธอนั้นมีสารและองค์ประกอบต่างๆ มากมาย ที่มันไม่ได้มีอยู่ในคู่มือ ตามที่ทางโครงการนั้นแจ้งไว้กับเธอกลับมาทางฝั่งของริกนะครับ ตอนนี้เขานั้นถูกนำตัวไปทำการทดลองในขั้นต่อไป นั่นก็คือการผ่าตัดดวงตาถ้าการทดลองนี้สำเร็จเขาจะสามารถมองเห็นในยามค่ำคืนได้อย่างกับใส่หน้ากาก night vision ยังไงอย่างนั้น เมื่อเขาได้ผ่าตัดตาเสร็จแล้ว เขาก็ถูกส่งตัวกลับมาพักผ่อนที่บ้านในทันที แต่เมื่อเขามาถึงบ้านนะครับ เลือดจากแผลผ่าตัดมันก็ได้ไหลทะลักออกมาจากดวงตาเขา เขาจึงถูกส่งตัวกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง และมันก็เป็นเวลาเดียวกันที่อบิเกลนั้นได้เจอเข้ากับดรมาร์ตินเจ้าของโครงการนี้ เธอนั้นโกรธและหัวเสียมาก จึงได้เดินเข้าไปด่าเขาอย่างเสียหายหายเพราะเขานั้นเป็นจอมโกหกที่ปกปิดข้อมูลเอาไว้ และอีกทั้งยังเป็นพวกถ้ำมอง แอบติดกล้องวงจรปิด สอดส่องชีวิตของเธออยู่ในบ้าน ดรมาร์ตินก็ได้พูดกลับมาอย่างเยือกเย็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการของเรา และสามีคุณก็เซ็นยอมรับทุกอย่างแล้ว ผมแนะนำให้คุณกลับบ้านไปพักผ่อนให้สบายใจจะดีกว่า อบิเกลไม่รอช้ากลับมาที่บ้านเก็บข้าวเก็บของใส่กระเป๋าหมด และเตรียมพร้อมที่จะไปจากที่นี่ แต่แล้วพอเธอมองออกไปนอกหน้าต่างก็ได้พบกับทหารจำนวนมากที่กำลังมาล้อมบ้านของเรแอนเพื่อนบ้านของเธอไว้ อบิเกลได้รีบวิ่งออกมาเต็ม speed เพื่อที่จะไปดูว่าที่บ้านของเรแอนนั้นกำลังเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเธอวิ่งไปถึงนะครับก็ได้มีทหารจำนวนหลายนายมาห้ามอบิเกลเอาไว้ไม่ให้เข้าไปข้างในและระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายกำลังเจรจากันอยู่นั้น เราก็จะได้เห็นเรแอนนั้นถูกโยนออกมาจากชั้นสองโดยใครหรืออะไรบางอย่าง และศพของเรแอนก็นอนตายอยู่หน้าบ้านต่อหน้าต่อตาทหารทุกนาย ซึ่งหนังก็จะทำให้เราได้เห็นว่า ตอนนี้สามีของเธอนั้นบ้าคลั่งและคุมสติไม่อยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นผลที่เกิดจากการทดลอง การดัดแปลงพันธุกรรมของดรมาร์ติน ด้วยความตกใจกลัวนะครับอบิเกลได้วิ่งกลับมาที่บ้านเธอได้แอบขโมยกุญแจบัตรคีย์การ์ดของริกแล้วใช้มันไปเปิดห้องเก็บเอกสารต่างๆ และประวัติการรักษาของอาสาสมัครทุกคน และแล้วอบิเกลก็ได้รู้ความจริงทุกอย่างว่าอาสาสมัครผู้หญิงที่ตายไปเธอนั้นไม่ได้ตายจากอาการไตวาย แต่แท้ที่จริงแล้ว การทดลองทั้งหมดนี้มันคือการทดลองดัดแปลงพันธุกรรมของมนุษย์นั่นเอง ตัดมาที่ฝั่งของดรมาร์ตินนะครับ ตอนนี้เขาได้นำเรื่องทั้งหมดเข้าที่ประชุมกับองค์กรนาซาแล้วก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้องค์กรนาซาและทางรัฐบาล จะโกรธและโมโหดรมาร์ตินมาก เพราะเขาได้จัดทำการทดลองการดัดแปลงพันธุกรรม โดยไม่มีหลักฐานอะไรอ้างอิงเลย จึงถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย แล้วหลักจริยธรรมของสากลโลก ทางรัฐบาลจึงได้มีคำสั่งยุติโครงการของดรมาร์ตินทั้งหมด โดยจะให้เวลาเขาทำลายหลักฐานและห้ามให้เรื่องดังกล่าว ออกไปสู่สาธารณชนโดยเด็ดขาด ดรมาร์ตินได้กลับมาที่บ้านของริก เขาได้บอกกับริกไปว่า เขาขอโทษจริง ๆ ที่ไม่ได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟัง แต่เราสองคนนั้นมาไกลเกินกว่าจะกลับแล้ว และเขาอยากให้ริกนั้นเดินหน้าต่อไปกับเขาเพื่อมนุษยชาติและความหวังทั้งหมดที่เรามี อาบิเกลจึงได้ตัดบทดรมาร์ตินขึ้นมาเธอได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณจะต้องเริ่มเล่าความจริงให้กับเราฟังได้แล้วและทุกคนก็จะได้รู้นะครับว่าการทดลองของดรมาร์ตินนั้นมันคือการเปลี่ยนสายพันธุ์ของมนุษย์จากสายพันธุ์โฮโมเซเปียนให้กลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่าโฮโมไทเทเนียมและสายพันธุ์ดังกล่าวนี้เป็นเพียงแค่ทฤษฎียังไม่มีหลักฐานชิ้นใดบ่งชี้ว่าจะมีความเป็นไปได้เลยแม้แต่น้อยและดรมาร์ตินเองก็ไม่รู้จริงๆว่าหลังจบการทดลองดังกล่าวริกนั้นจะกลายพันธุ์เป็นตัวอะไรตกดึกในคืนนั้นพระเอกริกของเราได้นำผ้าพันแผลออกและเขาก็ต้องตกใจมากเมื่อสายตาของเขานั้นสามารถมองเห็นได้เป็นปกติและดีมากกว่าเดิมถึงหลายเท่าไม่เพียงเท่านี้นะครับเขายังสามารถมองเห็นกลางคืนเหมือนกับในตอนกลางวันไม่มีผิดซึ่งนั่นก็หมายความว่าดวงตาของเขาได้ evolve หรือวิวัฒนาการแล้วนั่นเองและแล้วการทดลองขั้นสุดท้ายก็มาถึงดรมาร์ตินได้นำอาสาสมัครทุกคนรีบเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วทำการทดลองโดยทันทีเพราะเขาไม่รู้ว่ารัฐบาลนั้นจะมาบุกศูนย์วิจัยของเขาเมื่อไหร่แต่แล้วเมื่อการผ่าตัดขั้นสุดท้ายได้สิ้นสุดลงอาสาสมัครทุกคนก็เสียชีวิตลงทันทียกเว้นแต่หญิงสาวที่มีชื่อว่าทอลลี่และพระเอกริกของเรานั่นเองหลังจากการผ่าตัดนะครับทางทีมแพทย์ของดรมาร์ตินก็ได้นำพาอาบิเกลและลูคัสขึ้นมาพบเจอกับริกแต่เมื่อพวกเขาได้เห็นสภาพพระเอกของเราพวกเขาก็ต้องตกใจมากจนเธอนั้นไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอมันคือตัวประหลาดอะไรสักอย่างที่กลายพันธุ์อย่างสมบูรณ์แบบแต่ถึงแม้รูปร่างทางกายภาพของริกจะกลายพันธุ์เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงแต่ก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะจดจำอาบิเกลและลูคัสได้เป็นอย่างดีดรมาร์ตินได้พูดกับอาบิเกลว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เขาคือเผ่าพันธุ์โฮโมไทเทเนียมคนแรกที่ได้รับการวิวัฒนาการอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเขาไม่สามารถพูดคุยกับเราได้อีกต่อไปแต่เขานั้นสามารถอ่านจิตใจของคนได้โดยใช้การสื่อสารแบบ telekinesis หรือการสื่อสารด้วยพลังจิตในคลื่นเสียงที่ต่ำกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไปตอนนี้ทั้งอาบิเกลและลูคัสไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีว่าการทดลองนั้นสำเร็จแล้วแต่พวกเขาจะต้องสูญเสียริกผู้ที่เป็นทั้งสามีที่ดีและคุณพ่ออันดับหนึ่งจะต้องจากไปตลอดกาลตกดึกในคืนนั้นครับดรมาร์ตินได้ปล่อยตัวริกกลับมาที่บ้านเพื่อเขาได้ใช้เวลากับลูกและเมียเป็นครั้งสุดท้ายแต่เมื่อเขากลับมาแล้วดูเหมือนว่าสิ่งเดียวที่เขาทำก็คือการว่ายน้ำในสระนั่นเองหนังจะตัดไปในฝั่งของทอลลี่นะครับอาสาสมัครอีกคนที่ร่างกายของเธอก็วิวัฒนาการเป็นโฮโมไทเทเนียนสำเร็จแล้วในระหว่างที่เธอกำลังจะลงมาเล่นน้ำกลุ่มทหารก็ได้บุกเข้ามาในบ้านของเธอและใช้ยาสลบยิงและจับตัวเธอไปตัดกลับมาทางฝั่งของริกนะครับกลุ่มทหารก็พยายามที่จะมาจับตัวเขาเช่นกันแต่ริกนั้นไม่ยอมเขาได้ขัดขืนจึงทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้นริกได้จัดการพวกทหารลงไปได้อย่างง่ายดายด้วยพลังและ skill ใหม่ๆที่เขาได้เรียนรู้จากการกลายพันธุ์แต่แล้วเขาก็หยุดลงเมื่อเขาได้ยินเสียงอาบิเกลภรรยาสุดที่รักของเขาจนสุดท้ายริกก็ถูกคุมตัวโดยกองทัพจับไปขังในห้องแก้วนิรภัยที่ทีมงานของดรมาร์ตินได้เตรียมเอาไว้ดรมาร์ตินได้แจ้งกับอาบิเกลว่าเราจะต้องรีบส่งริกไปที่ไททันเดี๋ยวนี้เพราะไม่นานรัฐบาลก็จะบุกเข้ามาแล้วและทุกสิ่งที่เราทำมาก็จะสูญเปล่าแต่ดูเหมือนว่าตัวของริกนั้นจะไม่ยอมทำตามคำสั่งเลยเพราะเขานั้นยังผูกพันกับตัวอาบิเกลและลูคัสผมเลยต้องการความช่วยเหลือจากคุณช่วยเข้าไปพูดกับเขาให้เราจะได้ไหม แล้วนำยาลบความจำเข้าไปฉีดที่ตัวของริกซึ่งอาบิเกลก็ตอบตกลงนะครับหลังจากที่เธอกล่อมริกได้แล้วเธอก็ได้ฉีดยาลบความจำให้กับเขาก่อนที่เธอจะหันหลังเดินออกมาอุ้มลูกชายมาคัสและวิ่งหนีไปกับด็อกเตอร์เฟรย่าหนังก็จะทำให้เราได้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วอาบิเกลไม่ได้ฉีดยาลบความจำให้กับริกแต่เธอนั้นฉีดยาเพิ่มพลังให้กับเขาต่างหากเพื่อที่จะทำให้เขานั้นหนีออกมาได้และสู้เอาชนะกับกองทัพของด็อกเตอร์มาร์ตินริกได้ใช้พลังทั้งหมดที่เขามีจัดการต่อสู้กับทหารทุกคนที่เข้ามาขัดขวางเขาแต่สุดท้ายด็อกเตอร์มาร์ตินก็เข้ามาบอกทุกคนว่าอาบิเกลหยุดได้แล้วริกไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เขาไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นมนุษย์และทางเดียวที่เขาจะมีชีวิตรอดนั่นก็คือการขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่บนไททันนั่นเองได้โปรดช่วยพวกเราด้วยอาบิเกลและเมื่ออาบิเกลได้ยินอย่างนั้นนะครับเธอก็น้ำตาไหลออกมาเพราะเธอได้รู้ความจริงแล้วว่าเธอไม่สามารถที่นำริกกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เธอจึงได้บอกลาเขาและบอกกับเขาไปว่าฉันจะไม่มีวันลืมคุณนะริกแต่คุณจะต้องออกไปช่วยมนุษยชาติของเราเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเป็นบิดาให้กับเราทุกคนก่อนที่หนังจะตัดไปทำให้เรานั้นเห็นว่าริกกำลังนอนอยู่ในกล่องคอนเทนเนอร์อะไรสักอย่างอยู่บนเครื่องบินที่กำลังบินอยู่บนฟ้าหลายเดือนต่อมาเราจะได้ยินข่าวการจับกุมตัวด็อกเตอร์มาร์ตินและการสั่งปิดศูนย์วิจัยของเขาอย่างถาวรเนื่องจากเขาได้กระทำความผิดอย่างร้ายแรงในการดัดแปลงพันธุกรรมมนุษย์โดยไม่มีหลักฐานรับรองใดๆในทางด้านของอบิเกลในตอนนี้เธอได้จับมือกับด็อกเตอร์เฟรย่าเปิดศูนย์วิจัยการดัดแปลงพันธุกรรมให้กลายเป็นโฮโมไทเทเนียนอย่างถูกกฎหมายและมีใบรับรองจากรัฐบาลตกดึกในคืนนั้นนะครับลูคัสได้เรียกให้แม่ของเขาออกมาข้างนอกก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่าแม่ครับคืนนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยครับแล้วหนังก็จะตัดไปไกลแสนไกลในจักรวาลทำให้เราได้เห็นริกเขานั้นกำลังยืนอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่งด้วยรอยยิ้มและความสุขก่อนที่เขาจะบินโชว์หนึ่งรอบบนดวงจันทร์ไททันอย่างกับซุปเปอร์แมนสุดหล่อแล้วเขาก็หันมาพูดกับกล้องว่าอย่าลืม subscribe กับช่อง The Story of Yunus นะครับหนังก็ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับฟังและรับชมถ้าใครมีข้อติชมอะไรครับเม้นไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆสำหรับวันนี้ครับผม YunusMorgan สันติภาพจงมีแก่ทุกคนสวัสดีครับ